TawanReview สวัสดีครับ มีคำถามมานะครับว่าท่าบัลเล่คืออะไร ผมเคยทำคลิปแนะนำไปแล้วนะครับ มาลองทบทวนกันดูครับ จะลองพลิกลงให้ดูนะครับ สมมติว่าบินแล้วหลง อันนี้เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ตัวนี้ออกแบบให้มันอดทนเป็นพิเศษสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่ฝึกบิน ตกมีแน่นอนแต่ตกแล้วซ่อมได้ยังพอกลับมาเล่นได้นะครับก็ถ้าสนใจติดต่อได้นะครับทาง Facebook Page TawanReview และก็ Line ไอ ดี จะขึ้นรายละเอียดไว้ด้านใต้ คลิปท่าบัลเล่เนี่ยนะครับก็คือปกติเวลาที่เรา hop เนี่ยถ้า hop เนี่ย ตัวหลังเครื่องบินเนี่ยจะหันหาตัวเราแบบนี้นะครับ การที่เราหมุนแบบนี้ หันท้องเข้าหาตัวเนี่ย เราเรียกว่าท่าบัลเล่บิน วิธีการนะครับเราก็ hop เครื่องบินตรงๆก่อน หลังจากนั้นเนี่ยตัวเครื่องบินเนี่ยโดยธรรมชาติจะมีแรงบิดหรือแรง torque เนี่ย บิดมาแบบนี้อยู่แล้วนะครับถ้าเราไม่กันเครื่องบินจะหมุนแบบนี้แต่ถ้าเรากันวิธีการกันเราใช้ aileron เราดันขวานี่นะครับ aileron เนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวขวามือเราดันขวา aileron เขาก็จะทำการกันไว้ให้พอเราดันขวา ปกติเราจะดันขวาอย่างนี้ใช่ไหมครับพอเครื่องบินบิดเราดันขวาเครื่องบินก็กลับมาตรงพอเราปล่อยก็จะกลับบิดไปแล้วก็ดันขวา ทีนี้วิธีการบัลเล่เนี่ยเราปล่อยให้เขาไหลไปแบบนี้นะครับหรือเราจะเร่งให้เขาไปไวขึ้นก็คือดันไปทางซ้ายเขาก็จะหมุนตัวเร็วขึ้นแต่พอมาถึงจุดนี้เนี่ยเราจะต้องปล่อยนะครับปล่อยให้หยุด ทีนี้เราจะค้างท่านี้ไว้แล้วเราฮอปให้ได้นะครับวิธีการกันเนี่ยเขาก็จะหมุนเหมือนเดิมเราก็กันขวาตามปกตินะครับเพียงแค่จากจุดเนี้ยกันขวาเปลี่ยนเป็นหันท้องเข้าแล้วกันขวา แค่นี้เองนะครับส่วนตัวที่เหลือตัว elevator มันจะกลับกันนะครับ ถ้าดันไปข้างหน้าปกติดันไปข้างหน้าเนี่ยเขาจะไปทางนี้มันก็จะมาทางนี้แทน Rudder นะครับ ตัว rudder ถ้าดันซ้ายจะไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะ แต่พอมาอย่างนี้ก็จะกลายเป็นแบบนี้แทน aileron เหมือนปกติแต่ elevator กับ rudder คิดกลับกัน ส่วน trick ในการกันนะครับง่ายมากนะครับ ผมจะใช้วิธีนี้ สมมุติว่าถ้าท้องหันเนี่ยฮะ ถ้าหัวเอียงไปทางขวา ให้เราดัน rudder ขวา หัวเอียงซ้ายดัน rudder ซ้าย คือเอียงไปที่ไหนดัน rudder ไปที่นั้น เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาคิดกลับไปกลับมานะครับ เอียงซ้ายอาจดันซ้าย เอียงขวาอาจดันขวา แค่นี้นะครับ ส่วน elevator นะครับ ดึงเข้ามาหาตัวเนี่ย เราจะใช้วิธีถ้าเอียงมาหาตัว เราก็ดึงนี่ลง เขาจะตั้งขึ้น ถ้าไปไกลเราก็ดันออก คือให้ไปทิศทางเดียวกับเครื่องบินในการกันนะครับ การกันก็คือการทำกลับให้มาตั้งอยู่ในทิศที่เราต้องการ ส่วนเทคนิคการซ้อมนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้อง hop นานๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราใช้เป็นช่วงเวลาสั้นๆ พอเรา hop เงี้ย พอเครื่องบินเขาหมุนมาแบบนี้นะครับ หมุนมา เราก็กันไว้สักแป๊บหนึ่ง พอเราเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเริ่มเครียดแล้ว เราก็ปล่อยให้หมุนให้กลับมาเหมือนเดิมนะครับ พอตั้งหลักได้ เอาเอาใหม่ ตั้งหลักใหม่ก็มาทางนี้ใหม่ แค่นี้เอง ง่ายๆ แล้วพอเราคล่องนี้เราก็ hop ท่าบัลเล่เอาไว้นานๆเลย อ่ะ มาดูกันครับ
เริ่มต้นนะครับ เราจะหมุนแป๊บเดียวนะครับ หมุนแล้วค้างไว้แป๊บเดียว หมุนมาค้างไว้นะครับ ดัน aileron ไปทางขวาแล้วกลับมาเลย hop เหมือนเดิม ทีนี้เราจะยืดเวลาให้นานขึ้นอีกนิดนึงนะครับ อ่า ดัน aileron หมุนมา ดัน aileron ขวา ค้างไว้นะครับ แต่งนิดนึง แล้วก็กลับมา พอเราเริ่มคล่องเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะยืดเวลาให้นานขึ้น วัตถุประสงค์ก็คือหันท้องเข้าหาตัวนะครับ หมุนไป ดัน aileron ขวาค้างไว้นะครับ ทีนี้เริ่มเลี้ยงละ เครื่องบินมาหาตัวเราก็จะใช้ up กับ down นะครับ คิดกลับกันแค่นั้นเอง มาหาตัวเราก็ดึงมาข้างล่าง ถ้าไกลตัวเราก็ดันออกไปนะครับ ต่อไปนะครับมาดูเอานานขึ้นอีกนิดนึง ลองประคองดูซิว่านานได้แค่ไหนนะครับ ค่อยๆเลี้ยง หัวเอียงซ้ายก็ดันตัว rudder ซ้าย หัวเอียงขวาก็ดัน rudder ขวา ถ้าเครื่องบินเข้ามาหาตัวก็ดึงลงข้างล่าง ดึงตัวไอตัว up down นะฮะ เนี่ยค่อยๆเลี้ยง สู้ไว้อ่าเบรก เอาละครับ ทีนี้พอเริ่มคล่องเนี่ยเราก็จะเล่นให้นานขึ้นนะครับ การหันเนี่ยหันแบบปล่อยเครื่องบินหมุนมาก็ได้ หรือว่าจะใช้ aileron ดันก็ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเล่นเนี่ยต้องคิดว่าเราทำได้ก่อนนะครับ เรื่องแรกเลย ถ้าเราคิดว่าทำไม่ได้มันจะตื่นเต้นตกใจไปหมด แล้วก็ถ้ามีพื้นที่กว้างๆเนี่ยก็จะดีหน่อยนะครับ มันก็จะปลอดภัยขึ้น เอาละครับ เมื่อทำได้เนี่ยเราจะใช้สลับท่านะครับ อันนี้ hop เสร็จมาบัลเล่หันท้องในบัลเล่นะครับ ค้างไว้แป๊บหนึ่งแล้วพอรู้สึกว่าโอเคละ เราจะหมุนกลับมา hop อีกทีนะครับ เราก็ดัน aileron ไปทางซ้าย แล้วเราก็แต่งเลี้ยงไว้นะครับ ควบคุมเครื่องบินไม่ต้องนิ่งนะฮะ ไม่ต้องนิ่งเป๊ะ เราไม่ได้บินแข่งนะครับ เรามือสมัครเล่น เราเล่นกันสนุกสนุก แล้วก็บัลเล่ บัลเล่เสร็จกลับมา hop เหมือนเดิม ลองเล่นดูนะครับ ผมว่ามันโหสนุกตื่นเต้นเร้าใจมากครับ บัลเล่กับ hop สามดี เนี่ยเล่นจะดูออกจะยากนะครับ แต่ถ้าเราทำได้จะรู้สึกภูมิใจนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ฝึกบ่อยๆ รับรองทำได้แน่ อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ